สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สายคลองน้ำ บ้าน พระกลางทุ่งหมู่ที่1ครับซึ่ง คลองน้ำสายนี้ก็จะรับน้ำมาจาก สถานีสูบน้ำ บ้านบุงฮีแล้วก็บ้านพระกลางนะ ซึ่งในแต่ละปีนะก็จะ มีวัชพืชขึ้นปกคลุมแล้วก็มีทรายทับถม ดิน ก้นคลองนะทำให้น้ำมันไหลไม่สะดวกนะในช่วงของหน้าแล้ง ช่วงที่ เกษตรกรไม่ได้ใช้น้ำนะทางอบต.ก็ได้ออกมาให้เจ้าหน้าที่ออกมาพัฒนา นำวัชพืชนำหญ้า อะไรต่างๆแล้วก็ ที่มันต้นไม้ที่เกิดอยู่ไหลคลองนะตัดออก ถ้าเกิดว่ามันโตแล้วนะมันจะมีปัญหาในเรื่องของ รากซอนไซทำให้ คลองน้ำแตก ซึ่งในระบบคลองน้ำของทางอบต.พระกลางทุ่งนะครับ ก็มี5สถานีด้วยกัน ก็จะโยงใยให้เกษตรกรได้ทำนาซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงของ เดือน มีนาคมนะเป็นช่วง ของการทำนาปรัง ซึ่ง ก็จะเห็นว่ารอบๆข้างคลองทั้งสองฝั่ง นะ เกษตรกรก็จะได้ทำนาปรังนะ อันนี้ก็เป็นนาปรังข้าวเขียวขจี สรุปแล้วก็ทำให้ชาวบ้านทำนาได้ ตลอดทั้งปี ครับ ในช่วงของ หน้าฤดูทำนา ถ้าเกิดว่าฝนทิ้งช่วง นะน้ำไม่พอ ก็จะได้ สูบน้ำขึ้นมายังคลองน้ำให้เกษตรกรได้ใช้น้ำในช่วงของ หลังจาก ฤดูทำนาปกติแล้วก็จะ เกษตรกรก็จะทำนาปรังกันครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ ซึ่งคลองส่งน้ำเนี่ย ทางอบต.นะก็ได้รับโอนมาจากทางกรมชลประทาน ซึ่งระยะการก่อสร้างมาเนี่ยก็20เกือบ30ปีแล้วนะครับสถานีสูบน้ำซึ่ง ทางอบต.ก็พยายาม ของบประมาณมาในการซ่อมแซมการดูแลเครื่องสูบน้ำ การ เนี่ยปรับปรุงซ่อมแซมอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะเห็นว่า มันก็แตก นะอาจจะด้วย มันใช้มานานหลายปีนะครับ20กว่าปีเนี่ยก็ มันก็แตกเพราะว่าความหนาของคลองเนี่ยมันไม่มีเหล็กนะครับ เขาก็เท ประมาณ5 เซนครับ มันก็แตกมีรากไม้อะไรดันมันก็แตก ซึ่งในส่วนนี้ หลายๆสายทางอบต.ก็ พยายามหาของงบประมาณมาในการดาดคลองใหม่หรือว่า รื้ออันเก่าออกแล้วก็เทใหม่ นะ ซึ่งในส่วนนี้ก็ มาทำความสะอาดนะโดยการตัดต้นไม้ ไหลคลอง ถ้าเกิดว่า อย่างนี้นะครับมันเกิดต้นใหญ่ขึ้นมาเนี่ยปล่อยให้มันใหญ่ขึ้นมามันก็จะ มีปัญหากับ คลองน้ำนะเพราะว่า รากของมันก็จะทำให้คลองแตก น้ำก็จะไหล ซึมลงไปในดินนะชาวบ้านก็จะได้ ใช้น้ำไม่มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคลองมันรก นะอันนี้ก็เช่นเดียวกัน ก็จะทำให้การใช้น้ำไม่มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ เป็นการพัฒนาระบบคลองส่งน้ำ ของทางอบต.นะครับก็ได้มอบหมายให้ทางเจ้าหน้าที่นำรถเครื่องมือเครื่องจักรออกมา พัฒนานะครับ อย่างที่ท่านเห็นนะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ พี่น้องได้ช่วยกัน ในการดูแลความสะอาด หญ้าวัชพืชอะไรต่างๆช่วยกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพนะครับ